Facebook Page 101 Ad Manager Basic PC ตอนที่ 8 สร้างโฆษณาแบบข้อความ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสร้างโฆษณา Facebook ผ่านคอมพิวเตอร์นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist สอนวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค ก็นะครับกดตัวนี้ได้เลยข้อความนะครับ จากนั้นเราก็แก้ไขชื่อแคมเปญได้เลยนะจ๊ะ โอเค จากนั้นกดปุ่มนี้เลยนะครับดำเนินการต่อ รอสักครู่หนึ่ง จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราแก้ไขชื่อชุดโฆษณาด้านบนได้เลย จากนั้นกดตรง Messenger ตรงนี้นะครับ เราเลือก Messenger นะ ตามนี้เลยนะครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ หรือจะเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราบันทึกไว้ได้นั่นเอง โอเค จากนั้นเราก็เลือกตำแหน่งที่ตั้งนะครับ แก้ไขดูนะจ๊ะ เลือกอายุด้วยนะครับ แล้วก็ปรับนะครับเพศนะครับ จากนั้นให้เราแก้ไขนะครับ การกำหนดเป้าหมายนะครับ กดที่เลือกดูนะครับ แล้วก็เลือกเอานะครับว่าเราอยากได้แบบไหนนะ จากนั้นติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อการบูตนะครับ จากนั้นเลือกตรงนี้ฮะแสดงตัวเลือกเพิ่มเติมเพื่อเปลี่ยนภาษาด้วยนั่นเอง โอเค จากนั้นก็บันทึกกลุ่มเป้าหมายนะครับ ด้านล่างจะมีการปรับตำแหน่งการจัดวาง จะเลือกออโต้ก็ได้ หรือจะเลือกแบบกำหนดเองก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค ด้านล่างนะครับ ก็ปรับงบประมาณแล้วก็กำหนดเวลานะครับ ตรงนี้ได้เลยนะฮะ แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เราสามารถเลือกเป็นวันก็ได้ หรือตลอดอายุการใช้งานก็ได้นะครับ อย่าลืมดูเดือนด้วยล่ะ ตรงเนี้ยอันตรายนะครับ อันตรายนะฮะ นี่ฮะ ปรับเดือนผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> แล้วก็โดนมาหลายคนแล้วฮะ นะฮะ นี่ครับ แล้วก็มานั่งแก้ตรงนี้ครับ งบประมาณด้วยนะ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะ แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ปรับค่าตามชอบนะครับ ตามนี้เลยนะ หรือจะปรับเป็นช่วงเวลาก็ได้นะครับ เนี่ยตามสะดวกนะครับ แค่นี้เองไม่ยากครับ จากนั้นด้านล่างก็กดตรงนี้เลยดำเนินการต่อนั่นเอง รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะเป็นหน้าต่างขั้นสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อชุดโฆษณานะครับ แล้วก็เลือก PS ให้เรียบร้อยนะ จากนั้นด้านล่างเราก็ทำการเลือกรูปแบบนะครับ แล้วก็เลือกสื่อนั่นเองนะ เลือกรูปนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามชอบใจ แต่ขนาดที่เหมาะสมในการยิงโฆษณานะครับ ก็คือ 1080 คูณ 1080 พิกเซลนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็ปรับแต่งข้อความหลักนะครับ แล้วก็พาดหัวข่าวให้เรียบร้อยนะฮะ ด้านล่างเทมเพลตข้อความนะครับ เราสามารถกดสร้างได้นะฮะ ตามนี้เลย ถ้าแก้ไขแล้วกดขวามือล่างสุดนะครับ Save and Finish นี่เลยฮะ จากนั้นก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าเราลบก็กดลบได้นะครับ หรือกดแก้ไขนะฮะ ตามนี้เลยนะ ถ้าลบก็กดนะครับ ลบ แล้วก็กดลบไปเลยนะครับ ก็จะหายไปเลยนั่นเอง จากนั้นสุดท้ายแล้วนะครับ กดตรงนี้ด้วยนะครับ Pixel Facebook แล้วก็กดตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นมั่นใจกดยืนยันได้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ